เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <laughs> bank bunyaporn เหมือนเดิมนะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมValorant นะฮะก็คือเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ขึ้นมาได้ ไม่นานเท่าไหร่ ก็มีกระแสว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลย แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยก็เล่นเยอะด้วย ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่เล่นหรอกแต่ว่าเพื่อนเล่นเยอะไงก็เลยจัดสักหน่อยมันชอบชวนเล่นไง ก็ Valorant นี่เป็นเกมคล้ายๆกับ CSGO กับ Overwatch ผสมกันนะ ก็คือ ยิงกันวางระเบิด แล้วก็มี ulti ด้วย สุดยอดไปเลย มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่า มาละ รอแป๊บหนึ่ง
I was told you are
เอาละครับ ตอนนี้
I'm here.
คือก็ไม่อยากจะบ่นเท่าไหร่ นี่เราจะเล่นปืนลูกโม่นะฮะ คือปืนเนี้ยต้องแบบนี้ครับ เราต้องแม่นยำโป๊ะเดียวหัวแตกชัวร์แน่นอนครับ นี่แหละครับ คือปืนที่ผมเล่น ต้องแม่นยำมากๆครับปืนนี้บอกเลย แม่งบินได้ แล้วมันบินเล่นดีกว่า <laughs> บินเล่น เอาละ อันนี้คืออันตินะฮะ เราต้องเก็บไว้ก็คือ เก็บไว้ใช้อะเอาง่ายๆ อันติสำคัญมาก โถม กูตายหนึ่ง เกมนี้ค่อนข้างที่จะใช้สมาธินิดนึง ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้มันตัวเชื้อโรคนี่หว่า เอาวะ หลังเป็นหลังจะมาแล้วเดี๋ยวเราแอบไว้
What the fuck are you doing? Plant the spike.
ข้างบนมาครับข้างบน ตายบอกแล้วว่าปืนนี้เป็นปืนที่แม่นยำมาก เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดท่านผู้ชม เหลือสองตัว ดัก
Don't guard.
สวย อย่างโหดเลย ยิ่งฆ่าได้เยอะเนี่ย อันติเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ คือระบบเกมมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจอะบอกเลย ถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีเหมือน อ้าวตายเลย <laughs> อะไรวะ ถึงไหม สวย สวยสวย กูกระโดดขึ้นหลังคาไหมวะ วางระเบิดแป๊บ สวย ขวาง เอาละ อุ้ยติด อุ้ยหัวแตกหัวแตกพอดีหัวแตกพอดี อ่ะแหน่ ตายเหมือนกันวะ <laughs> ไม่รอด Buy for me แปลว่าอะไรไม่รู้นะอ่านออกอย่างเดียว ก็มาดิก็มาดิ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน เจ็บครับเจ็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 บ เดี๋ยวนะ แอบ เนียนก่อนเนีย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 น ขวางขวาง เดี๋ยวนะ คือใส่ skill คนยับมากอะบอกเลยหุ้ยหลังโอ้ยหลัง โอ้เพื่อนเกินไปไม่ดูหลังเลยอะโอ้เกิน ไอเจนี่กระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลย <laughs> ไปหนึ่งอัน สมมติปิดไว้ฮะ ยังไงยังไง ตายตายตาย
One enemy remaining.
กูไอตกใจหมดเลยไอเราอะ โอ้เยี่ยม วางบอมวางบอมเลย สวยสวยสวย เดี๋ยวยังเห็นได้ชัดอะ หัวแตกหัวแตกหัวแตก ยามูหัวแตก
One enemy remaining.
ยังไงยังไง ยังไง อุ้ย กูก็เล่นเหมือนโอเวอร์วัตเกิน
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพาม
เอาละครับทุกคน เรากลับมากันต่อนะเมื่อกี้ <laughs> เกมหลุด คือเกมมันหลุดนะเกมมันเด้งเองแต่ว่ายังโชคดีที่ว่าเรากลับมาอยู่ในแบบเดิม ก็คือเมื่อกี้เราชนะนั่นแหละ แต่ว่าเราได้เล่นเป็นตัวฝ่ายป้องกันบ้างแล้วตอนนี้ เผยยิงให้ตายเถอะ ก็มาสิครับ นะ นี่ต้องปืนนี้ต้องปืนนี้ต้องปืนนี้เลยอะ ก็มาดิ5 4 3 2 1 2 go เจ็บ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  อุ้ยอุ้ยโดนนะแต่ไม่ตาย เลือดเหลือ3ทุกคนผมเลือดเหลือ3 ทุกคนผมเลือดเหลือ3ทุกคน ทุกคนเลือดกู
One enemy remaining.
เลือดกู <laughs> ไม่ตาย
Spike planted.
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วโอเคใกล้มาก ครับผมครับผม แต่ว่ามันพุ่งได้แค่ทางเดียวเนาะ นี่เราลองเล่นอาวุธหนักดูดิ มาพร้อมละทุกคน น่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
I've survived much worse than you.
จริงบ้าแล้วมัน
Match point.
Let's end this.
มาพร้อมละ นี่เลยเดินออกมาปุ๊บคือแตก นี่เลยครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว แล้วดักตรงนี้ด้วย ถ้าเพิ่มไปดูนี่เดี๋ยวดูนี่ ตรงนั้นมีนะตรงนั้นมีคน เพราะเพื่อนเราโดนสแกน เอาละ แตก เกาะกลัวแตก หลังเข้าหลังเข้าเฮ้ย
One enemy remaining.
สวย อีกตัวเดียว
30 seconds left.
ได้ยินเสียงอะ ชัดเจน
Spike planted.
อันนั้นแน่ หาเรื่องไงหาเรื่อง ไว้อะไร
Defenders win. Was that supposed to be a fight?
ชนะว่ะ ก็ชนะครับทุกคนก็ชนะ แค่ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ชนะ แต่ว่าผมไม่ได้วะไม่ได้อันดับ เอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นเท่านี้แหละครับ ผมว่าเกมเนี่ย เกมไม่สนุกเลยเว้ย และภาพสวยด้วยแต่ว่า คือผมเผลอไว้ตั้ง bitrate สูง bitrate ที่ผมอัดคลิปอะ เพราะฉะนั้นมันทำให้กระตุกผมต้องขออภัยนะแต่ว่าผมจะพยายามตัดออก ก็คือ ผมคิดว่าเกมมันสนุกมากเลยนะเว้ยมันเป็นเกมใหม่ที่สนุกนะ อยู่ที่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะไม่ชอบแต่ว่าผมชอบนะ เดี๋ยวจะอัดอีก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับเป็นเวลานอนของผมและพ่อแม่ <laughs> เป็นเด็กกระโปรงที่กำลังอัดคลิปตอน 5 ทุ่มก็คือใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนรักทุกคนนะครับ ยี่อย่าแยงว่ะ